ในจุดนี้ก่อนนะครับ นี่นะฮะ ตอนฟิลเตอร์นะครับกรองความถี่นะฮะเพราะว่าทรานซิสเตอร์คู่นี้นะฮะจะเป็นชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ ขึ้นอ่าก็แสดงว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ อ่านี่พัดลมทำงานนะครับวงจร switching ทำงานได้แล้วนะครับมีไฟออกมาหาพัดลม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พอดี switching สิบสองโวลต์ power supply ของผมนะฮะมีปัญหานะฮะพอดีมีคนรู้จักนะครับยืมไปใช้งานนะฮะแล้วก็ บอกว่าใช้แล้วนะครับอ่า เปิดไม่ติดนะครับตัวนี้จะเป็น switching สิบสองโวลต์สามสิบแอมป์สามร้อยหกสิบวัตต์นะฮะสาเหตุของอาการเสียส่วนใหญ่นะฮะมักจะเกิดจาก อ่าคีบแบตสลับขั้วหรือว่าใช้ ชาร์จอยู่แล้วก็สตาร์ทไปด้วยนะครับก็มักจะเกิดปัญหานะฮะแต่ switching รุ่นนี้นะฮะก็ถือว่าดีหน่อยนะฮะไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะฮะก็สามารถที่จะแกะ ถอดออกมาซ่อมแซมได้นะครับครับเดี๋ยวมาทดสอบดูอาการกันนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เปิดสวิตช์นะฮะ อ่านี่ครับตัวนี้คือไฟไม่ติดเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะวัดไฟ เอ ซี ให้ดูนะฮะ ปกติเวลาเราเปิดเครื่องเนี่ยไฟ แอล อี ดี สีเขียวจะติดนะครับ นี่ฮะไฟเข้ามีนะครับสองร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะเป็นไฟ เอ ซี นะฮะ แต่ว่าไฟออกเนี่ยไม่น่ามีนะครับเพราะว่านี่นะฮะไม่มีไฟนะครับ นี่นะครับไม่มีไฟนะฮะ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันนะครับผม ก่อนอื่นถอดปลั๊กก่อนนะฮะ นี่นะฮะแกะออกมาแล้วก็จะเจออุปกรณ์ประมาณนี้นะครับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็จะมาผ่านฟิวส์แล้วก็เทอร์มิเตอร์ป้องกันไฟเกินนะครับ ฟิวส์นี่ไม่ขาดนะครับเพราะว่าผมจำตรงไว้แล้วนะครับแล้วก็ตัว capacitor แบบไม่มีขั้วนะครับชนิดฟิล์มนะครับแล้วก็ตัวขดลวดกรองความถี่นะครับแล้วก็จะมาเข้ากับ bridge ไดโอดนะครับจะทำหน้าที่เปลี่ยนไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์เป็นไฟกระแสตรงนะฮะ เดี๋ยวผมจะวัดไฟ เอ ซี ในจุดนี้ก่อนนะครับ นี่นะฮะ วัดไฟ เอ ซี ในจุดนี้ก่อนนะฮะ การเช็คแบบนี้การวัดแบบนี้นะครับ อันตรายนะฮะเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนนะครับ คือถ้าเราไม่มีความเชี่ยวชาญนะฮะก็ดูไว้เป็น กรณีความรู้นะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะวัดไฟ เอ ซี นะครับ ไฟเข้าในจุดนี้สองร้อยนะฮะ ไฟเข้าในจุดนี้สองร้อยนะครับ นี่สองร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะ ก็จะมาผ่านวงจรฟิลเตอร์นะครับกรองความถี่นะฮะก็จะมาหา ขากลางนะครับคู่ขากลางนะฮะของตัว bridge rectifier นะครับ นี่นะฮะ ไฟเข้า เอ ซี นี่มีนะครับ ไฟเข้า เอ ซี มีนะฮะแต่ว่าไฟออก นะฮะเป็นไฟ ดี ซี นะครับ อ่าไฟออก ไฟออกเนี่ยมีสามร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ นี่นะฮะไฟ ดี ซี ออกมีนะครับ ไฟในจุดนี้นะฮะที่ออกจาก bridge ไดโอดนะฮะมีสามร้อยสิบเก้า สามร้อยยี่สิบนะครับ ก็แสดงว่าไฟ ในฝั่ง ground ร้อนมีนะครับก็คือไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์มามา rectify ด้วย bridge ไดโอดก็ได้ไฟสามร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะแต่ว่าวงจร switching เนี่ยยังไม่ได้ทำงาน switching ไฟออกมาฝั่ง output คือให้ได้ไฟสิบสองโวลต์นี่คือยังไม่มีไฟนะครับเราต้องเช็คดูตัว power switching ก็คือเป็นตัว transistor power นะฮะเราต้องเช็คดูนะครับว่า power เสียหายหรือเปล่านะครับ ตัว power transistor สองตัวเนี่ยเราจะต้องถอดออกมาวัดนะครับหรือว่าลองวัดคร่าวๆในปริ้นก่อนแต่ยังไงก็ต้องถอดออกมาวัดอยู่ดีนะฮะ สองตัวนี้นะฮะจะเป็นตัว switching ไฟสามร้อยให้ออกมาเป็นไฟกระแสตรงฝั่ง output นะครับ ก็ต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับ ก็ถอดซ็อกเก็ตพัดลมนะครับตัวนี้เขาจะมีพัดลมระบายความร้อนนะฮะ ก็ทำการไขน็อตที่ยึดตัว ไดโอดแล้วก็ power transistor ออกนะฮะแล้วก็น็อตยึดตัวบอร์ดเข้ากับ cover นะครับแล้วก็ถอดออกมานะฮะ ครับก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำตัววงจรในบอร์ดก่อนนะครับ ก็คือการทำงานของเขาเนี่ยไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเป็นไฟกระแสสลับ เอ ซี นะฮะ เข้ามานะครับผ่านวงจรฟิลเตอร์ กรองความถี่นะครับกรองสัญญาณรบกวนนะฮะตัวนี้นะฮะก็คือวงจร อาร์ เอฟ ไอ นะครับ มาเข้า bridge ไดโอดนะครับ bridge ไดโอดตัวนี้นะฮะก็จะประกอบด้วยไดโอดสี่ตัวประกอบเป็นวงจร bridge rectify หรือว่า full wave rectify นะฮะจะทำหน้าที่เปลี่ยนไฟกระแสสลับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เป็นไฟฟ้ากระแสตรงไฟในจุดนี้จะได้อยู่สามร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะแต่ถ้าเกิดว่า switching ออกไปแล้วเนี่ยจะเหลืออยู่สามร้อยสิบโวลต์นะครับสองขากลางจะเป็นขา input เข้านะครับคือไฟ เอ ซี นะฮะสองขาริมนะฮะจะเป็นขาบวกลบเป็นไฟ ดี ซี นะครับซึ่งจะมา filter ด้วย capacitor filter สองตัวอนุกรมกันอยู่นะฮะ ปกติจะมี capa หนึ่งตัวคือสี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะฮะแต่ตัวนี้เขาอนุกรมกันตัวละสองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับก็จะทนแรงดันอยู่ที่ห้าร้อยโวลต์นะฮะ capacitor สองตัวนี้จะทำหน้าที่กรองไฟ ดี ซี ให้เรียบนะครับก่อนที่จะ ถูก switching ด้วย power transistor สองตัวนะครับทรานซิสเตอร์เบอร์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เก้า ดี นะฮะทั้งสองตัวเป็น power transistor switching ภาคจ่ายไฟนะฮะชนิด เอ็น พี เอ็น เดี๋ยวผมจะขึ้น data sheet เทียบเคียงให้ดูนะฮะมีหลายเบอร์นะฮะทั้ง หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เก้า และก็ เอ็ม เจ อี หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ถ้าสองตัวนี้มีปัญหาไฟก็ไม่ออกนะฮะวงจรปกตินะครับ power transistor เนี่ยจะ switching ไฟสามร้อยโวลต์นะครับผ่านหม้อแปลง switching ตัวนี้นะฮะออกมา ฝั่ง output นะครับ ตัวนี้ก็คือหม้อแปลง switching นะ ไฟที่ออกจากหม้อแปลง switching จะเป็นไฟ เอ ซี กระแสสลับนะครับ แล้วทำการ rectify ด้วยไดโอดสองตัวนะฮะ เป็นเบอร์ เอ็ม บี อาร์ เอฟ สามศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะฮะ ไดโอดสองตัวนี้จะเป็น Schottky ไดโอดนะฮะ เป็นไดโอดความถี่สูงนะครับ จะมีไดโอดสองตัวขนานกันอยู่ในตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวโครงสร้างเนี่ยผมจะขึ้นให้ดูนะฮะตามรูปเลยนะครับ และไดโอดสองตัวนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนอีกตัวหนึ่งของตัววงจรเหมือนกันนะฮะ ถ้ามีปัญหาไฟก็ไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัด power switching นะฮะว่ามีปัญหาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไฟไม่ออก output นะฮะ เดี๋ยวมาทำการวัดกันดูนะครับทรานซิสเตอร์คู่นี้นะฮะจะเป็นชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ คือขา B เนี่ยจะทำงาน ในสถานะของไฟบวกนะครับ เดี๋ยวมาทำการวัดดูนะฮะ ก็คือเราจะวัดจากขา B เป็นหลักนะครับ แล้วก็แตะขา B ไว้นะฮะ แล้วก็ วัดขา C กับขา E นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์เข็มวัดนะฮะ จะได้มองภาพออกนะครับ ครับ B C E นะฮะ ก็พลิกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น ขา B ขา C ขา E นะฮะ การทำงานของทรานซิสเตอร์นะฮะ ขา B จะถูก bias ด้วยไฟบวกนะครับ ถึงจะทำให้มีกระแสไหลระหว่างขา C แล้วก็ขา E นะฮะ สายสีดำของมิเตอร์จะเป็นไฟบวกนะฮะในย่านโอห์มมิเตอร์ สายสีแดงก็คือจะเป็นไฟลบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดแบบ bias ตรงนะฮะ ตั้งมิเตอร์ไว้ในย่านคูณ สิบ โอห์มนะครับ นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็เช็ค zero ดูนะครับ แล้วก็หมุนให้สเกลอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ อ่า เริ่มต้นวัดตัวที่หนึ่งเลยนะครับ อ่า วัดตัวนี้นะฮะ ผมจะใช้มิเตอร์สายสีดำนะครับ แตะที่ขา B นะฮะ นี่คือขา B นะครับ ขากลางคือขา B C นะฮะ นี่ C นี่ อ่า อ่า ครั้งที่หนึ่งอ่า เข็มขึ้นนะครับ อ่า เข็มขึ้นนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ หกโอห์มนะครับ อ่า แล้วก็สลับนะครับ สลับจะต้องไม่ขึ้นนะฮะ สลับจะต้องไม่ขึ้นนะครับ อ่า อ่า นี่มีขึ้นนะ นี่ นี่ฮะ นี่ก็น่าจะมีปัญหาแล้วนะฮะ เดี๋ยวถอดมาวัดอีกทีหนึ่ง อ่า มาดูตัวที่สองนะครับ อ่า สายสีดำจับที่ขา B นะฮะ สายสีแดงจับที่ขา C อ่า หกโอห์มนะครับ อันนี้ หกโอห์ม อ่า แล้วสลับวัดนะครับ อันนี้ก็ขึ้นนะครับ นี่ก็ขึ้นนะครับ ถ้าวัดทรานซิสเตอร์ในบอร์ดขึ้นแบบนี้นะฮะ เราต้องถอดตัวตัว power transistor ออกมาวัดข้างนอกนะฮะ ถึงจะได้หายสงสัยนะครับทำการดูดตะกั่วนะครับ ใช้หัวแรงแล้วก็ที่ดูดตะกั่วนะครับ ถอด ตัวทรานซิสเตอร์ออกมาทำการวัดข้างนอกนะครับ ผมจะตั้งมิเตอร์ไว้ในย่าน สิบ เค นะฮะ ถ้าเกิดว่าทรานซิสเตอร์รั่วนิดเดียวนะครับ เข็มก็จะขึ้นเต็มสุดสเกลทั้งสองครั้งในการวัดนะฮะ ซึ่งหลักการก็คือจะวัดแบบคูณ สิบ นี่แหละฮะ แต่ว่าตั้งมิเตอร์ไว้ในย่านคูณ สิบ เค ย่านคูณ สิบ เค จะวัด short leak ช็อตรั่วนะครับ อันนี้คือ บี ซี อี นะฮะ อ่าวัดครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งนะครับอ่า ครั้งนี้จะต้องมีขึ้นนะครับ อ่าตัวนี้นะครับถ้าถอดออกมาวัดแล้วนะครับ ดูจากลักษณะการวัดนะครับก็ ไม่เสียนะฮะ ไม่เสียนะครับเอาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เริ่มต้นนะครับวัดเหมือนเดิมนะครับ ครั้งที่หนึ่งขึ้น ครั้งที่สองขึ้นแล้วก็ สลับสายนะครับ อ่าครั้งที่หนึ่งก็ขึ้น ครั้งที่สองก็ขึ้นอ่าก็แสดงว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ช็อตรั่วนะครับตัวนี้นะครับช็อตรั่วนะฮะ ก็ สาเหตุก็ที่ทำให้สวิตชิ่งไม่ทำงานนะครับไฟสิบสองโวลต์ไม่ออกนะฮะก็เกิดจากตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับถึงแม้ว่าวัดแล้วนะครับจะไม่เสียนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมไปดูอุปกรณ์มาเปลี่ยนก่อนนะครับ ครับเล่นนี่ก็คือ power transistor ตัวใหม่ที่ผมสั่งมานะฮะ ดูจากโครงสร้างนะฮะจะมีความแตกต่างกันนะครับแต่ว่าเป็นเบอร์เดียวกันนะฮะซึ่งตัว นี้จะเป็นเบอร์ ดี หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เก้า นะครับสามารถใช้แทนกันได้นะครับใช้ด้วยกันได้นะฮะเบอร์นี้นะครับ เตอร์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ วัดเปรียบเทียบกันนะครับ นี่คือตัวเสียนะครับนี่คือตัวดีนะครับ เปรียบเทียบกันนะฮะ มาดูกันว่า ตัวใหม่เนี่ยจะวัดเป็นยังไงนะครับผมก็จะวัด ไบแอสตรงก่อนนะครับ ขาสีดำนะครับแต่ที่ขาริมคือขา B C E นะฮะ ครั้งที่หนึ่งนะครับวัดได้ เจ็ดโอห์มนะครับ B C ได้เจ็ดโอห์มนะครับก็สลับวัดนะครับ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับทั้งสองตัวก็เหมือนกันนะครับนี่นะไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะฮะอ่าตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อันนี้วัด วัดขึ้นนะครับ สลับวัดก็ขึ้นนะครับแต่ขึ้นไม่สุดนะครับแต่ว่าก็ตัวนี้ก็คือคูณสิบนะครับแต่ตัวนี้นะครับสลับวัดจะไม่ขึ้นเลยนะฮะนี่นะครับข้อแตกต่างระหว่างตัวดีกับตัวเสียนะฮะ ตัวนี้นะครับสายสีแดงนะครับจับที่ขา B นะฮะ นี่นะครับ สายสีดำจับที่ขา บี ซี นะฮะนี่นะครับแต่วัดไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าตัวที่เสียนะครับ จับตำแหน่งขาเหมือนกันนี่จะวัดขึ้นนะครับ อ่าแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าตัวเสียกับตัวดีต่างกันยังไงนะครับ นี่นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเราตั้งมิเตอร์ไว้ในคูณ สิบ เค นะครับ อ่าคูณ สิบ เค เนี่ย สุดสเกลก็คือเลขสี่นะฮะนี่นะครับสุดสเกลคือเลขสี่ผม zero โอห์มไว้นะครับนี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ ดู อ่า อันนี้จะขึ้นนะครับครั้งที่หนึ่งขึ้นนะครับ ครั้งที่สองไม่ขึ้นนะครับนี่นะฮะสายสีแดงจับที่ขา B สายสีดำจับที่ขา C นะครับนี่ ซี อี ไม่ขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับขึ้นนะฮะนี่นะครับ นี่ก็คือช็อตรั่วนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ สำหรับการวัดเปรียบเทียบระหว่างตัวดีกับตัวเสียนะฮะอุปกรณ์ตัวต่อไปที่จะต้องทำการเช็คอีกนะฮะก็คือ Schottky ไดโอด output นะครับไดโอดสองตัวนี้นะฮะจะเป็นเบอร์เดียวกันเราจะต้องถอดออกมาวัดนะฮะ ซึ่งไดโอดสองตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีปัญหานะครับช็อตหรือว่าขาดเนี่ยก็จะมีผลในส่วนของอ่าภาคจ่ายไฟ switching นะครับเดี๋ยวต้องถอดออกมาดูนะครับ ไดโอดจะเป็นเบอร์ เอ็ม บี อาร์ เอฟ สามศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะฮะเป็น Schottky ไดโอดนะครับ สำหรับการวัดนะฮะก็เหมือนการวัดไดโอดนะฮะแต่ว่าดูโครงสร้างนะครับเขาจะมีไดโอดสองตัวขนานกันอยู่นะฮะขาริมนะครับสองขาริมเนี่ยจะเป็นแอโนดนะครับและก็ขากลางเนี่ยจะเป็นแคโทดนะครับจะวัดขึ้นเฉพาะสลับการวัดจะไม่ขึ้นนะฮะจะขึ้นเฉพาะ bias ตรงนะครับก็คือสายสีดำเนี่ยอยู่ขาริมแล้วก็สายสีแดงอยู่ขากลางเนี่ยจะวัดขึ้นนะครับแล้วสลับวัดจะไม่ขึ้นจากการวัดนะครับไดโอดสองตัวนี้ไม่เสียนะฮะเราก็สามารถที่จะใส่กลับคืนไปในบอร์ดได้นะครับ ครับต่อไปก็จะใส่ power transistor ตัวใหม่เข้าไปนะฮะผู้อุปกรณ์ที่เป็นไดโอดที่อยู่กับ power transistor นะฮะผมก็ทำการวัดแล้วนะครับก็ไม่มีอุปกรณ์ตัวไหนช็อตหรือว่าขาดนะครับก็ใส่เข้าไปแทนได้เลยนะครับ power transistor เสร็จแล้วนะครับสำหรับการติดตั้ง power transistor switching ตัวใหม่นะครับก็ใส่ให้สั้นเข้ากับตัวเดิมนะครับตัดขาให้เรียบร้อยนะฮะ ครับก็ทำการเสียบปลั๊กวัดไฟนะครับ มาดูว่า เปลี่ยนอุปกรณ์ไปแล้วนะครับจะสำเร็จหรือเปล่านะฮะ เปิดสวิตช์นะครับ ปรากฏว่า แอล อี ดี ไม่ติดนะครับ ครับหลังจากที่ทดสอบไปเมื่อกี้นะฮะก็ปรากฏว่าเปิดไม่ติดนะครับ ผมก็เลย เช็คดูนะครับว่าเกิดจากอะไรนะฮะ ก็พอดีเกิดจากความผิดพลาดของตัวผมนะฮะก็คือว่า ตอนที่ผมใส่ ไดโอดสองตัวนี้เข้าไปนะครับ จะมีตะกั่วนะครับช็อตขากันนะครับระหว่างสองขานี้นะฮะก็คือขาแอโนดกับแคโทดนะฮะช็อตกันอยู่นะครับ ก็เลยทำให้ ตัวบอร์ดเนี่ยทำงานไม่ได้นะครับแล้วส่งผลให้ตัวทรานซิสเตอร์ ตัวนี้นะครับ ช็อตนะครับ ก็คือตัวนี้ครับตัวใหม่ที่ผมเพิ่งเปลี่ยนเข้าไปเนี่ยช็อตนะครับ ผมก็เลยทำการ นำเอาทรานซิสเตอร์ตัวที่ผมวัดไม่เสียตอนแรกนะฮะ มา ใส่เข้าไปแทนนะฮะเพราะว่าวัดดูแล้วนะครับตัวนี้ยังดีอยู่นะฮะแล้วก็ตัวนี้ ช็อตนะครับก็เลยกลายเป็นว่าตัวใหม่เนี่ยก็ดีตัวหนึ่งเสียตัวหนึ่งนะฮะที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็เลยนำตัวเก่านะฮะที่วัดตอนแรกนะครับว่าไม่เสียนะฮะคือเสียตัวเดียวนะครับมาใส่แทนนะฮะเพื่อที่จะได้ทดสอบดูนะฮะพอดีผมก็สั่งมาแค่คู่เดียวนะครับนี่เป็นบทเรียนเลยนะฮะก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนอุปกรณ์หรือว่าบัดกรีอะไรเนี่ยเราต้องเช็คดีๆนะครับอย่าให้ตะกั่วเนี่ยไปโดนอุปกรณ์ขาในส่วนอื่นนะฮะ มิฉะนั้นนะฮะจะทำให้อุปกรณ์ตัวอื่นพังได้นะครับนี่เลยครับจุดนี้ที่ผมพลาดไปนะฮะบัดกรีหรือว่าเปลี่ยนอุปกรณ์ไม่รอบคอบแบบนี้นะครับหนึ่งเลยจะทำให้เสียอุปกรณ์เสียเวลานะครับแล้วก็เสียตังค์ด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าเราสั่งอุปกรณ์มาแล้วไม่มีอุปกรณ์เปลี่ยนก็ต้องสั่งมาเปลี่ยนใหม่อีกนะฮะถือว่าเป็นบทเรียนนะครับสำหรับนัก ดี ไอ วาย ที่จะทำการซ่อมด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวทดสอบในครั้งที่สองนะครับเสียบปลั๊กครับ on สวิตช์นะฮะ นี่นะครับ สังเกตว่า แอล อี ดี ติดนะครับก็แสดงว่าวงจรทำงานได้นะฮะเพราะว่าไฟในจุดนี้ก็คือไฟ output นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟนะครับรีบวัดไฟนะครับเพราะว่าไม่ได้ต่อแผ่นระบายความร้อนนะครับ นี่นะครับ ไฟออกอยู่ที่สิบสี่โวลต์นะครับ ไฟเนี่ยเราสามารถจะปรับที่อาเกิกมาได้นะฮะนี่นะครับ อ่าก็คือวงจรทำงานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมปิดสวิตช์ก่อน แล้วก็จะเดี๋ยวใส่พัดลมแล้วก็เปิดให้ดูนะครับ อ่านี่พัดลมทำงานนะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ปกติแล้วนะครับสำหรับวงจรสวิตชิ่ง โอเคนะครับปิดก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะประกอบตัว วงจรนะครับเข้าไปในตัว body นะฮะซึ่งเป็นแผ่นระบายความร้อนนะครับ อย่าลืมนะฮะตัว power transistor ตัวใหม่เนี่ย ยังไม่มีตัวซิลิโคนระบายความร้อนเราต้องใส่ซิลิโคนระบายความร้อนก่อนนะฮะ นี่นะครับ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะใส่ไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็ตัวไดโอดด้วยนะฮะ เสร็จแล้วก็ทำการประกอบตัวบอร์ดนะครับเข้าไปใน cover ให้เรียบร้อยนะฮะขันน็อตชุดแผ่นระบายความร้อนนะครับที่ยึดอยู่กับตัว cover นะครับ ครับนี่ก็ประกอบบอร์ดเข้าไปในตัว cover เสร็จแล้วนะฮะ เสียบซ็อกเก็ตปลั๊กพัดลมระบายความร้อนครับ เปิดสวิตช์ทดสอบอีกรอบฮะนี่นะครับพัดลมระบายความร้อนนะครับติดนะฮะเดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ อ่าบวกก็สามจุดนะครับหนึ่งสองสามแล้วก็ลบก็หนึ่งสองสามนะครับนี่นะฮะ ครับ ปึ๊บนี่นะครับสิบสี่โวลต์นะครับ ซึ่งตัว วี อาร์ ตัวนี้นะครับจะเป็น วี อาร์ ที่ไว้ปรับไฟนะครับ นี่นะฮะตัวนี้มันปรับไว้สุดเลยนะฮะคือสิบสี่นะครับปรับลงก็ นี่นะครับ สิบสามจุด ห้า อ่าจุดสี่นะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ ก็ถือว่าวงจรทำงานได้นะครับ มีไฟออกสามารถปรับไฟได้นะครับ นี่นะฮะผมจะปรับไว้ประมาณ สิบสามจุดแปด นะฮะ สรุปการซ่อม Switching Power Supply บอร์ดนี้นะฮะอาการเปิดไม่ติดนะครับสาเหตุเกิดจากน่าจะเกิดจาก คีบแบตสลับขั้วหรือว่าชาร์จแล้วก็สตาร์ทไปด้วยไฟกระชากทำให้พังนะฮะอุปกรณ์ที่เสียแล้วก็เปลี่ยนนะฮะก็คือ power switching เบอร์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เก้า ดี นะฮะจากการตรวจวัดแล้วนะครับพบว่าเสียหนึ่งตัวนะครับคือช็อตรั่วนะฮะแต่ว่าตอนประกอบอ่าบัดกรีตะกั่วเนี่ยผมบัดกรีตะกั่วตัวไดโอดอ่า output ช็อตนะครับก็ทำให้อ่าอุปกรณ์ที่เปลี่ยนไปเนี่ยผมเปลี่ยนไปสองตัวเนี่ยช็อตอีกนะฮะก็ต้องแก้ไขเปลี่ยนตัวเก่าเข้าไปนะฮะตัวที่ไม่เสียนะครับซึ่งก็คือเป็นบทเรียนนะถ้าเกิดว่าเราจะบัดกรีตะกั่วเนี่ยเราต้องเช็คดีๆนะครับแล้วจุดหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่าไดโอดฝั่ง output ช็อตเนี่ยก็จะทำให้ power transistor เสียด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาแนวทางการซ่อม switching power supply บอร์ดประมาณนี้นะครับเพราะว่าไม่มีวงจรที่ซับซ้อนมากนะครับเหมือน switching โมที่ขายตามท้องตลาดนะฮะก็สามารถที่จะซ่อมได้นะครับดูคลิปเป็นแนวทางนะครับสำหรับการซ่อมสำหรับมือใหม่นะฮะยังไงก็ถ้าเกิดว่าคลิปเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ